เจ้าบ่าวโทรมาแล้วก็บอกว่าชอบ
ค่ะ
ใช่โดยที่วันนั้นเจ้าบ่าวเมาด้วย
ถ้าผมไม่ได้อ่าดื่มไปผมว่ามันก็คงอาจจะไม่มีวันนี้ก็ได้ครับ
คือเจ้าบ่าวก็เป็นคนที่ทำให้เรามีความสุขในทุกๆวันค่ะ
สิบปีผมกับเขาคบกันมา เราทะเลาะกันนับครั้งได้น้อยครั้งมากครับ
Hang on loosely as time flies.
หัวใจสองดวงนะครับ มารวมเป็นหนึ่งดวง ต้นรักต้นนี้นะครับ ใช้เวลาปลูกมาถึงสิบปีสิบปียังน้อยไปนะครับ แต่ต้นรักต้นนี้นะครับ ระยะทาง สี่ร้อยเก้าสิบแปด กิโล อันนี้คือบุพเพสันนิวาส
Please know, wherever this life goes, this will be your home. You're never alone, my love. Remember, you're always enough. Hold on and never give up. You're never alone. Wherever this life goes,
จริงๆเรามาคบกันหลังจากจบปีสี่แล้วครับ ก็คือคุยกันตอนปีสี่
wherever this life goes.
วันนี้ก็ดีใจที่ว่าได้ลูกชายนะคะ ได้ลูกชายเพิ่มมาอยู่ในครอบครัว เวลาโกรธกันอะไรเนี่ยให้นึกถึงวันนี้ที่ทั้งคู่มีความรักต่อกันนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอให้ครองรักครองเรือนใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุขเข้าใจซึ่งกันและกัน ประการสำคัญ ขอให้มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง เป็นพลเมืองที่ดีของวงตระกูลต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
จะรักแล้วก็จะดูแลเหมือนลูกสาวเหมือนลูกและขอให้รักกันตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะในโอกาสนี้ก็ขอคุณพระศรีรัตนตรัยได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้น้องเฟิร์สและน้องอ้อแอร่ำรวยร่ำรวยมีความสุขชั่วนิจนิรันดร์ครับขอบคุณครับ
ก็จะสัญญากับแอ้ว่าจริงจะรักแอ้ตลอดไปที่ผ่านมาสิบปีเป็นยังไงก็จะเป็นอย่างนั้น รักมากนะครับ
ปรบมือเป็นกำลังใจให้เจ้าบ่าวได้ไหมคะ
โอ้โห Please know
วันไหนที่เรารู้สึกแย่หรือว่ารู้สึกเครียดนะคะรู้สึกท้อก็ คอยเป็นกำลังใจแล้วก็ทำให้เรารู้สึก อ่ารู้สึกดีเพราะว่าเขาเป็นคนแบบเป็นคนตลกอะค่ะก็คือทำให้เราหนูหัวเราะได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะสัญญาว่าก็จะดูแลกันแบบนี้ตลอดไปค่ะ
Remember you're always enough.
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ ที่มางานนี้เลือกที่จะมางานนี้นะครับขอบคุณมากๆครับ
You're never alone.
ขอบคุณค่ะ
Wherever this life goes.